สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการส่งลิงค์ไลน์ให้เพื่อนนะคะ กดเข้าไปตรงไลน์เลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็มาตรงนี้นะคะ หน้าหลักนะคะ แล้วก็มาตรงข้างบนมุมขวามือนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นรูปคนนี่นะคะ กดตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดตืดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็มาคำว่าเชิญนะคะ นี่นะคะคำว่าเชิญกดเข้าไปแล้วก็เชิญเพื่อนด้วย SMS นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนหาดูนะคะ เราจะส่งลิงก์ให้เพื่อนคนไหน เพื่อนเราก็เยอะมากเลยนะคะ ก็กดเข้าไปแล้วก็กดคำว่าเชิญเลยนะคะ แล้วก็ลิงก์เรามันจะมาโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด 2ครั้งปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดคัดลอกเลยนะคะ แล้วก็ back กลับก่อนนะคะ back กลับ แล้วก็ back กลับนะคะ แล้วก็มาตรงเราจะส่งให้เพื่อนคนไหน แล้วก็หาดูเลยนะคะ ชื่อเพื่อนก็จะส่งให้คนนี้นะคะ แล้วก็กดค้างไว้ กดค้างไว้ แล้วก็วางนะคะ แล้วก็กดส่งเลยนะคะ มันก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะคะ กดเข้าไปปุ๊บ แต่เราเองนะคะ มันจะขึ้นโชว์แบบนี้นะคะ คุณไม่สามารถเพิ่มตัวเองเป็นเพื่อนได้นะคะ เพราะว่าตัวเราเองไม่สามารถเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถสอบถามได้ส่งเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าจะอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ